การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change หรือสภาวะโลกร้อน เป็นวาระเร่งด่วนที่ทั่วโลกตระหนัก และร่วมมือกันแก้ไขปัญหา เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อม บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซีพีเอฟ ผู้นำธุรกิจ เกษตร อุตสาหกรรม และอาหารครบวงจร มุ่งมั่นผลิตอาหารคุณภาพปลอดภัย และมีส่วนร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมตลอดกระบวนการผลิต โดยยกระดับการบริหารจัดการฟาร์มสุกรของบริษัท สู่มาตรฐาน Greenfarm ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนมายาวนานกว่า 12 ปี นับตั้งแต่ปี 2552 เราปรับภูมิทัศน์บริเวณฟาร์มให้สวยงาม น่าอยู่ ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกร ในโครงการส่งเสริมอาชีพเลี้ยงสุกรกับบริษัท หรือ Contract Farming ใช้มาตรฐานดังกล่าว ร่วมลดโลกร้อน และใส่ใจชุมชนอย่างต่อเนื่อง ซีพีเอฟ Green Farm เป็นการเลี้ยงสัตว์ภายในโรงเรือนระบบปิดที่ควบคุมอุณหภูมิด้วยการระเหยของน้ำ หรือ EVAP ช่วยปรับสภาพอากาศภายในโรงเรือนอย่างเหมาะสม ทำให้สุกรอยู่สบาย และป้องกันเรื่องกลิ่น หรือสัตว์พาหะต่างๆ เรามีนวัตกรรมส้วมน้ำเพื่อแบ่งแยกจุดขับถ่ายในคอกเลี้ยงสุกร ทำให้ภายในคอกเลี้ยงสะอาด ช่วยลดปริมาณการใช้น้ำดิบจากแหล่งน้ำธรรมชาติสำหรับการล้างคอก ซีพีเอฟ ศึกษารูปแบบระบบฟอกอากาศจากประเทศเยอรมนี สู่การพัฒนาระบบฟอกอากาศโดยติดตั้งไว้ด้านท้ายโรงเรือนที่สามารถลดกลิ่นเหม็นและกลิ่นแก๊สแอมโมเนียได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทยังให้ความสำคัญกับการจัดการเปลี่ยนของเสียภายในฟาร์มเลี้ยงสุกร สู่พลังงานสะอาด โดยพัฒนาและใช้ระบบการผลิตก๊าซชีวภาพจากมูลสุกรหรือไบโอแก๊สมากว่า 25 ปี เทคโนโลยีนี้นอกจากจะช่วยลดกลิ่นและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศแล้ว เรายังได้พลังงานสะอาดจากกระบวนการหมักก๊าซมีเทนเปลี่ยนน้ำเสียเป็นไบโอแก๊ส เพื่อนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้ภายในฟาร์มด้วย และช่วยลดต้นทุนด้านไฟฟ้าได้ 50-80% นอกจากนี้ยังผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ร่วมกับระบบไบโอแก๊ส ซึ่งทั้งสองขุมพลังนี้ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในฟาร์มลงได้เป็นอย่างดี บริษัทยังนำน้ำที่ออกจากระบบไบโอแก๊สและผ่านการบำบัดจนเป็นน้ำที่มีคุณภาพมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดหรือน้ำปุ๋ยกลับมาใช้ประโยชน์ทั้งรดต้นไม้สนามหญ้า รวมถึงแปลงผักปลอดสารที่ปลูกภายในฟาร์มตลอดจนนำน้ำมาผ่านการฆ่าเชื้ออีกครั้งเพื่อใช้ในการล้างโรงเรือนซึ่งเป็นการอนุรักษ์น้ำตามแนวทางการนำไปใช้ซ้ำหรือ reuse ช่วยลดการใช้น้ำดิบจากแหล่งธรรมชาติ CPF ยังแบ่งปันน้ำปุ๋ยที่มีแร่ธาตุสำคัญในโครงการปันน้ำปุ๋ยสู่เกษตรกร ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้นช่วยลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีและช่วยลดผลกระทบจากภัยแล้งให้แก่พี่น้องเกษตรกรมานานกว่า 20 ปี CPF Green Farm ที่มีต้นแบบจากฟาร์มเลี้ยงสุกรในวันนี้ได้ต่อยอดไปสู่ฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ ฟาร์มเลี้ยงไก่เนื้อ ฟาร์มเลี้ยงกุ้ง รวมถึงโรงงานแปรรูปอาหารของบริษัทภายใต้ความใส่ใจสิ่งแวดล้อมและชุมชนใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อร่วมบรรเทาผลกระทบจากภาวะโลกร้อนและขับเคลื่อนภารกิจสร้างความมั่นคงทางอาหารให้ประชากรโลกอย่างยั่งยืน